สวัสดีค่ะทุกๆคน ค่ำคืนนี้มาพบกับแอดปาร์ตี้เช่นเคยนะคะ เจอกันในช่องหุ้นไทยหุ้นนอกนะคะ สำหรับค่ำคืนนี้แอดปาร์ตี้จะมาให้แนวทางหุ้นสามรัฐนะคะ ประจำวันที่ 9 นะคะ เดือนธันวาคม 64 รัฐแรกนะคะ รัสเซีย ก่อนอื่นเลยแอดปาร์ตี้ให้รูดเบิ้ลกันตองนิดหน่อยนะคะ เพราะว่า สังเกตได้ว่าหุ้นตองจะมา ประจำคือถ้าออกนะคะ เขาจะออกวันพฤหัสกับวันศุกร์นะคะ หวยตองนะคะ แอดก็เลยอยากให้ติดติดกันไว้นิดหน่อยนะคะรูดเบิ้ลกันตอง รัสเซียคืนนี้แอดปาร์ตี้ให้รูด3นะคะ เจาะให้เม็ดเดียว31ค่ะ หุ้นรัสเซียรูดเบิ้ลรูด3เจาะ31นะคะ ต่อไปเป็นหุ้นเยอรมันค่ะ ประจำวันที่ 9 เดือนธันวาคม 64 หุ้นเยอรมัน ก่อนอื่นเลยสามรัฐคืนนี้นะคะ เหมือนเดิมนะคะ รูดเบิ้ลกันตองนะคะ นิดหน่อยนะคะ ติดไว้นะคะ2คืนนะคะ คือวันนี้วันพฤหัสกับคืนพรุ่งนี้วันศุกร์นะคะ หุ้นเยอรมันคืนนี้แอดปาร์ตี้ให้รูด9ค่ะ เจาะเม็ดเดียว95นะคะ หุ้นเยอรมันรูดเบิ้ลรูด9เจาะ95นะคะทุกคน ต่อไปเป็นหุ้นสุดท้ายนะคะ หุ้นอังกฤษนะคะ ประจำวันที่ 9 เดือนธันวาคม 64 หุ้นอังกฤษ เหมือนเดิมนะคะรูดเบิ้ลกันตองนะคะ หุ้นอังกฤษคืนนี้แอดปาร์ตี้ให้รูด7ค่ะ เจาะให้เม็ดเดียว74นะคะ หุ้นอังกฤษนะคะรูดเบิ้ลรูด7เจาะ74นะคะทุกคน และเพื่อไม่พลาดการติดตามขอให้ทุกคนช่วยกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ และเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดในการคำนวณเลขขอให้ทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์ให้แอดด้วยนะคะ สำหรับค่ำคืนนี้แอดปาร์ตี้ขอให้ทุกคนเฮงเฮงรวยรวยปังปังมีตังใช้กันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ